สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการวิทยุกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ขอนำท่านเข้าสู่รายการกกต.ทอล์กดำเนินรายการโดยนายภูวกร อาบสุวรรณสำนักประชาสัมพันธ์สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
รู้ทันเลือกตั้งกับกกต.ตอนคณะกรรมการการเลือกตั้งและอำนาจหน้าที่ การเลือกตั้งเปรียบเสมือนประตูบานแรกสู่ระบอบประชาธิปไตย แต่ก่อนที่พวกเราจะออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เรามาทำความรู้จักกับผู้ที่มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งกัน นั่นคือกกต.คณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.เป็นองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญ มีหน้าที่จัดการเลือกตั้งทุกระดับทั้งในระดับชาติและระดับท้องถิ่น โดยปฏิบัติหน้าที่อย่างเที่ยงธรรม โปร่งใส และปราศจากอคติ
แล้วกกต.มาจากไหนนะ
การสรรหากกต.นั้นมีความเข้มงวดอย่างมาก เพราะเป็นบุคคลที่ต้องเข้ามาทำหน้าที่สำคัญหลายประการ รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันกำหนดให้มีคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้งหมด 7 คน โดย 5 คนมาจากการสรรหา และอีก 2 คนมาจากการคัดเลือกของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกา ทั้งนี้กกต.มีวาระการทำงานคราวละ 7 ปี และดำรงตำแหน่งได้วาระเดียว
แล้วอย่างนี้กกต.มีหน้าที่อะไรบ้างครับ
จำกันง่ายๆเลยครับ กกต.มีหน้าที่สำคัญ 6 ประการดังนี้ 1. จัดการเลือกตั้งสส การเลือกสว การเลือกตั้งท้องถิ่น และการออกเสียงประชามติ 2. ควบคุมดูแลการเลือกตั้ง การเลือก การออกเสียงประชามติ ให้สุจริต เที่ยงธรรม เป็นไปตามกฎหมาย โดยมีอำนาจสืบสวนหรือไต่สวนเหตุทุจริตต่างๆ ได้ 3. สั่งระงับ ยับยั้ง แก้ไข เปลี่ยนแปลง หรือยกเลิกการเลือกตั้ง การเลือก หรือการออกเสียงประชามติ และสั่งให้ดำเนินการเลือกตั้ง การเลือก หรือออกเสียงประชามติใหม่ บางหน่วย หรือทุกหน่วย กรณีมีเหตุทุจริต 4. สั่งระงับการใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งของผู้สมัครที่ทำการทุจริตเป็นการชั่วคราว 5. ดูแลการดำเนินงานของพรรคการเมืองให้เป็นไปตามกฎหมาย 6. หน้าที่และอำนาจอื่นตามรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย เช่น การส่งเสริมการมีส่วนร่วมทางการเมือง การให้ความรู้เกี่ยวกับการเมือง และการเลือกตั้งแก่ประชาชน การสร้างเครือข่ายพลเมือง
ว้าว แบบนี้ก็มั่นใจได้แล้วสิ ว่าการเลือกตั้งจะสุจริต โปร่งใส พวกเราก็ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกคนดีๆ เข้ามาบริหารประเทศได้อย่างสบายใจแล้วสินะ ไม่ต้องกังวลว่าจะมีใครมาโกงเสียงของเราไป เพราะกกต.เขาทำหน้าที่อย่างแข็งขัน
กกต.สุจริต โปร่งใส และเที่ยงธรรม
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับช่วงเวลาดีๆแบบนี้เรามาติดตามเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวและเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับประชาธิปไตยและการเลือกตั้งกันเช่นเคยนะครับกับรายการกกต.ทอล์กนะครับ 19:30 น.ถึง 20 น.เรามีนัดกันเป็นประจำนะครับหลายๆท่านนะครับที่อยู่ต่างจังหวัดก็คงอาจจะกำลังทานข้าวหรือหลายท่านอาจจะทานเสร็จแล้วก็มาติดตามมารับฟังรายการดีๆกันเช่นเคยนะครับ บางท่านที่อยู่ในกทมนะครับก็คงอาจจะบางท่านกำลังเดินทางกลับจากที่ทำงานบางท่านอาจจะกำลังเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับซึ่งก็จะต้องเดินทางผ่านกรุงเทพ ประเด็นหนึ่งที่สำคัญสำหรับคนกรุงเทพก็คือการต้องฝ่าฟันรถติดนะครับเรื่องการรถติดนี่เป็นเรื่องปกตินะฮะแล้วก็อยากให้หลายๆท่านนั้นก็ทำใจร่มๆนะครับแล้วก็ขับขี่ยานยนต์อย่างปลอดภัยระมัดระวังให้ดีที่สุดนะครับและที่สำคัญก็คือระหว่างที่ท่านนะครับขับรถก็สามารถฟังรายการกกต.ทอล์กประกอบไปกับคนต่างจังหวัดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะว่า เราได้รับความร่วมมือดีๆจากสมาคมสื่อช่อสะอาดนะครับนำรายการดีๆแบบนี้ไปออกอากาศทั่วประเทศนะครับ 421 สถานีนะครับพร้อมกับเครือข่ายด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องราวดีๆแบบนี้เรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมเราจะนำมาเผยแพร่ให้กับทุกๆท่านได้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องนะครับและแน่นอนครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับหลายๆเรื่องที่เราได้นำเสนอไปนั้นก็มีประเด็นคำถามจากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมต่อเนื่องกันมารวมถึงหลายๆเรื่องก็เป็นเรื่องที่จำเป็นนะครับที่ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมจำเป็นจะต้องทราบเอาไว้นะครับเพราะว่าเราในฐานะเป็นหนึ่งบุคคลของประเทศนะฮะที่อยู่ภายใต้การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นการเรียนรู้การศึกษาในเรื่องของหลักการปกครองระบอบประชาธิปไตยอย่างถูกต้องและเข้าใจอย่างแท้จริงรายการกกต.ทอล์กนี่แหละครับจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางที่ทำให้ท่านทั้งหลายนั้นได้รับรู้ข้อมูลที่ถูกต้องชัดเจนนะครับวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่ต่อเนื่องจากหลายๆสัปดาห์ที่ผ่านมาเราได้เน้นย้ำและก็พูดถึงเรื่องของการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนั่นเองนะครับหลายๆท่านที่ติดตามมาก่อนหน้านั้นก็คงจะเห็นว่าเราพยายามจะเน้นย้ำในเรื่องของขั้นตอนวิธีการนะครับที่จะทำให้เราได้มาซึ่งสวที่ดี และเป็นสวที่มีบทบาทหน้าที่ภายใต้การกลั่นกรองการได้มาซึ่งการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับและวันนี้ครับเป็นอีกหนึ่งวันที่เราจะพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับเพราะว่าต้องไล่เรียงกันอย่างนี้ครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับที่ผ่านมานั้นหลายท่านทราบดีนะครับว่าเริ่มต้นตั้งแต่เรามีรัฐธรรมนูญนะครับเรามีรัฐธรรมนูญแล้วจากนั้นเราก็ได้มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวนะครับจากนั้นเราก็ได้ในเรื่องของระเบียบสำนักงานกกต.ก็ได้ประกาศนะครับได้ออกระเบียบมาก็คือระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับ ว่าด้วยการคัดเลือกว่าด้วยการเลือกสวนะครับก็มีระเบียบเรียบร้อยล่าสุดมานะครับสำนักงานกกต.ได้มีประกาศนะครับเกี่ยวกับการกำหนดวันลงทะเบียนองค์กรนั่นหมายความว่าต่อจากนี้ไปนะครับองค์กรนะครับที่จะเสนอชื่อบุคคลเพื่อรับเลือกเป็นสวนั้นจะต้องมาทำการลงทะเบียนก่อนเพราะถ้าท่านไม่ลงทะเบียนองค์กรไหนไม่ลงทะเบียนไม่สามารถส่งบุคคลเพื่อรับเลือกเป็นสวได้นี่แหละครับวันนี้เราจะคุยเรื่องนี้กันและแน่นอนครับว่าผมได้เชิญท่านแขกรับเชิญที่รับผิดชอบเรื่องนี้โดยตรงที่ผ่านมาสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดกันไปแล้วนะครับว่าเราได้ข้อมูลกันแล้วว่าการลงทะเบียนนั้นสามารถ ลงทะเบียนได้ทั่วประเทศนะครับที่สำนักงานกกต.จังหวัดทั่วประเทศ แต่หนึ่งพื้นที่สำคัญมากๆนั่นก็คือกรุงเทพมหานคร เป็นพื้นที่เมืองหลวง เป็นพื้นที่ที่ถูกจับตามองนะครับน่าสนใจมากๆ และที่แน่นอนนั่นก็คือการเตรียมการขององค์กรที่รับผิดชอบโดยตรงอย่างสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานคร มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้าง มีการดำเนินการไว้สำหรับเรื่องนี้อย่างไรบ้าง เราได้เชิญท่านผอ.นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครมาพูดคุยกับเราที่นี่และท่านพร้อมแล้วท่านอยู่กับเราที่นี่แล้วครับขอต้อนรับท่านผอ.วิชชุดาเมฆานุวงศ์อยู่กับเราแล้วครับสวัสดีครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังนะคะ
ครับขอบคุณท่านผอ.นะครับที่สละเวลามาเพราะว่าท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับท่านผอ.ตอนนี้ก็กำลังยุ่งกับหลายเรื่องเลยทั้งเรื่องของการเลือกสวและก็การเตรียมการในด้านอื่นๆด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณท่านผอ.มากๆครับ
ค่ะ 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 ยินดีค่ะ
ครับ ท่านผอ.วิชุดาครับท่านรับผิดชอบในส่วนของการเตรียมการต้องบอกอย่างนี้ครับท่านครับอยากให้ท่านได้พูดถึงภาพรวมของการเตรียมการว่ามีการเตรียมความพร้อมอย่างไรบ้างกับการลงทะเบียนขององค์กรในครั้งนี้ครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็ขอทำความเข้าใจก่อนนะคะ ว่าทำไมเราถึงจะต้องลงทะเบียนองค์กรนะคะ ก็เนื่องมาจากว่าผู้ที่จะ สมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภานะคะ กฎหมายกำหนดว่าจะต้องสมัคร 2 รูปแบบ รูปแบบที่ 1 คือสมัครด้วยตัวเองนะคะ
ครับ ครับ
กับรูปแบบที่2 ก็คือผู้สมัครก็สมัครด้วยตนเอง แต่จะต้องมีหนังสือที่องค์กรแนะนำชื่อนะคะ นี่คือความสำคัญขององค์กรที่จะต้องมาลงทะเบียนกับสำนักงานกกต.นะคะ
ครับ
องค์กรจะมี2ประเภทนะคะ องค์กรที่มีสิทธิ์เสนอชื่อบุคคลเข้ารับการเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภา ประเภทที่1 ก็คือองค์กรที่เป็นนิติบุคคลตามกฎหมายนะคะ
ครับ
กับประเภทที่2 ก็คือองค์กรที่มีกฎหมายจัดตั้งนะคะ
ครับ
ค่ะ จากนั้นกกต.ก็ได้กำหนดให้มีการลงทะเบียนองค์กรนะคะ ระหว่างวันที่ 15 ตุลาถึง 24 ตุลานะคะเวลา
ครับ
8 โมง 8:30 น.ถึง 16:30 น.ไม่เว้นวันหยุดราชการนะคะ
ไม่เว้นวันหยุดราชการวันจันทร์ที่ผ่านมาก็มีการรับสมัครมาแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็มาได้เลยถึงแม้จะเป็นวันหยุดนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เรียนเชิญนะคะ สถานที่ที่จะมายื่นนะคะก็คือสำนักงานกกต.กรุงเทพมหานครนะคะ
ครับ
อยู่ที่ศูนย์ราชการ เฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะคะหรือศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะนะคะ
ครับ
อยู่ ถนนแจ้งวัฒนะเขตหลักสี่ค่ะ
ครับ
ให้ขึ้นมาที่ชั้น 3 นะคะ
ครับ
ห้องประชุม 303
ก็จะมีสถานที่รองรับไว้ให้
ค่ะ ค่ะ
ท่านมาลงทะเบียนที่นี่หลายท่านอาจจะเคยมานะครับหลายท่านอาจจะเคยมาที่สำนักงานกกต.ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำกรุงเทพมหานครก็อยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละอาคารศูนย์ราชการอาคารที่หลายท่านบอกว่าอาคาร B นี่แหละ
อาคาร B ค่ะ
ครับก็มาได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ เราก็เตรียมความพร้อมสถานที่นะคะ เอกสารเราก็เตรียมไว้ให้นะคะ เป็นแบบสว2 ก็คือแบบคำขอ นะคะแบบคำขอแล้วก็มีหนังสือมอบอำนาจนะคะแต่ถ้าใครอยากจะเอามาดูก่อนก็สามารถดาวน์โหลดได้นะคะจากเว็บไซต์ของสำนักงานกกต.หรือสำนักงานกกต.กรุงเทพมหานครนะคะ
อืม ครับ
www.ect.go.th นะคะ /bangkok นะคะ
ก็คือเข้าไปดาวน์โหลดแบบฟอร์มสว2ได้เลยนะครับแบบสว2นี่ท่านผอ.มีตัวอย่างให้ดูไหมครับว่าเป็นหน้าตาเป็นประมาณไหนฮะหลายๆท่านหลายๆองค์กรที่อยากจะนะครับที่อยากจะดูชมหน้าดูก่อนคร่าวๆนะครับท่านก็เนี่ยครับ
ค่ะ นี่ค่ะ สว2นะคะ
ครับแบบสว2ซึ่ง
ค่ะ
เรียกว่าเป็นแบบคำขอในการลงทะเบียนนะครับ
ค่ะ ค่ะแบบคำขอนะคะก็ขอพูดรายละเอียดนิดนึงนะคะ
ครับผมเชิญครับ
ค่ะ แบบคำขอนี่ก็หน้าแรกก็จะมี3หน้านะคะหน้าแรกก็จะเป็นชื่อที่อยู่ ของผู้ที่มา ลงทะเบียนนะคะแล้วก็จะมีรายละเอียดก็คือ เป็นองค์กรประเภทไหนที่2ประเภทที่กล่าวไปแล้วข้างต้นนะคะแล้วก็จะมีให้ระบุสถานที่ตั้ง
ครับ
ประเภทขององค์กรนะคะวัตถุประสงค์ขององค์กรด้วยค่ะ นอกจากนั้นในหน้าที่2นะคะก็จะให้ระบุว่าจะเลือกกลุ่มไหนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งของเราจะมี10กลุ่มต้องขออนุญาตคุณภูวกรอ่านให้ฟังหน่อยนะคะเพราะว่าจะเยอะมากนะคะ
ครับ อันนี้เอาครับอันนี้เอาให้ชัดเลยนะฮะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะองค์กรที่จะเสนอชื่อบุคคลเนี่ยนะครับต้องเคลียร์นะฮะท่านผอ.ครับเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
มีตั้ง10กลุ่มนะครับเดี๋ยวมีกลุ่มอะไรบ้างเดี๋ยวลองฟังท่านผอ.นะครับ
ค่ะ ค่ะกลุ่มที่1นะคะก็คือกลุ่มการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคงอันได้แก่ผู้ที่เคยเป็นข้าราชการเจ้าหน้าที่ของรัฐหรืออื่นๆในทำนองเดียวกันนะคะกลุ่มที่2คือกลุ่มกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมอันได้แก่ผู้เป็นหรือเคยเป็นผู้พิพากษาตุลาการอัยการตำรวจ ผู้ประกอบวิชาชีพด้านกฎหมายหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 3. กลุ่มการศึกษาและการสาธารณสุข อันได้แก่ผู้ที่เป็นหรือเคยเป็นครูอาจารย์นักวิจัยผู้บริหารสถานศึกษาบุคลากรทางการศึกษาแพทย์ทุกประเภทเทคนิคการแพทย์สาธารณสุขพยาบาลเภสัชกรหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 4. กลุ่มอาชีพกสิกรรมปลูกพืชล้มลุกทำนาทำสวนทำไร่ป่าไม้ปศุสัตว์ประมงหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 5. กลุ่มพนักงานหรือลูกจ้างของบุคคลซึ่งไม่ใช่ส่วนราชการหรือหน่วยงานของรัฐ ผู้ใช้แรงงานผู้ประกอบวิชาชีพผู้ประกอบอาชีพอิสระหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 6. กลุ่มผู้ประกอบอาชีพด้านสิ่งแวดล้อมผังเมืองอสังหาริมทรัพย์และสาธารณูปโภคทรัพยากรธรรมชาติพลังงานวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีการสื่อสารการพัฒนานวัตกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 7. กลุ่มผู้ประกอบกิจการขนาดกลางและขนาดย่อมตามกฎหมายว่าด้วยการนั้นและผู้ประกอบกิจการอื่นๆผู้ประกอบธุรกิจหรืออาชีพด้านการท่องเที่ยว อันได้แก่ผู้ประกอบธุรกิจท่องเที่ยวมัคคุเทศก์ผู้ประกอบกิจการหรือพนักงานโรงแรม ผู้ประกอบอุตสาหกรรมหรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 8. กลุ่มสตรี ผู้สูงอายุ คนพิการหรือทุพพลภาพ กลุ่มชาติพันธุ์ กลุ่มอัตลักษณ์อื่น ประชาสังคม องค์กรสาธารณประโยชน์ หรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 9. กลุ่มศิลปะ วัฒนธรรม ดนตรี การแสดงและการบันเทิง นักกีฬา สื่อสารมวลชน ผู้สร้างสรรค์วรรณกรรม หรืออื่นๆในทำนองเดียวกัน 10 คือกลุ่มอื่นๆนะคะ เราเลือกได้เพียง1กลุ่มเท่านั้นนะคะ
ครับ
ค่ะ
อันนี้ก็คือเป็นกลุ่มทั้งหมดที่ท่านที่จะส่งโดยเฉพาะองค์กรนะที่จะเสนอชื่อบุคคลก็ต้องทำความเข้าใจนะแล้วก็ศึกษาข้อมูลให้ดีนะอันนี้เป็นเรื่องของรายละเอียดด้านกลุ่มว่ามีกลุ่มอะไรบ้างส่วนของ
ค่ะ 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 ค่ะ
แบบฟอร์มที่ท่านผอ.วิชุดาได้ให้ข้อมูลไปแล้วว่าแบบฟอร์มนี้มีความจำเป็นแล้วท่านก็ได้ให้ข้อมูลคร่าวๆกับเรื่องของขั้นตอนรายละเอียดคร่าวๆการกรอกเอกสารนอกจากขั้นตอนตรงนี้แล้วมีขั้นตอนในการลงทะเบียนอย่างอื่นที่อยากจะนำเสนอท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไหมครับท่านผอ.
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ก็นอกจากนั้นก็จะต้องมีเอกสารหลักฐานที่รับรองสำเนานะคะ อย่าง
เอกสารประกอบการยื่นลงทะเบียนนะครับผม
ค่ะ ใช่ค่ะอันนี้สำคัญนะคะถ้าเป็นองค์กรซึ่งเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายก็จะต้องมี5รายการที่จะนำมานะคะ1ก็คือสำเนาหนังสือสำคัญหรือเอกสารที่แสดงว่าเป็นนิติบุคคลตามกฎหมายไทยนะคะ
ครับ
2สำเนาหลักฐานซึ่งแสดงวัตถุประสงค์ข้อบังคับหรือระเบียบขององค์กรที่แสดงว่าองค์กรไม่ได้แสวงหากำไรมาแบ่งปันกัน
ครับ
ค่ะหรือดำเนินกิจกรรมทางการเมืองค่ะ 3สำเนาหลักฐานซึ่งแสดงการดำเนินการตามวัตถุประสงค์ขององค์กรมาอย่างน้อย ต่อเนื่องไม่น้อยกว่า3ปีค่ะ
ครับ
นับถึงวันยื่นคำขอลงทะเบียนขององค์กรก็ได้แก่รายงานการประชุมหรือรายงานการดำเนินงานนะคะ
ครับ
แล้วก็ต้องมีรายงานทางการเงินอันนี้สำคัญต้องนำมาด้วยนะคะ
ครับ
4หนังสือซึ่งแสดงว่าเป็นผู้มีอำนาจทำการแทนองค์กรหรือหนังสือมอบอำนาจค่ะ5ก็สำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนนะคะ
อืม
ถ้าเป็นองค์กรที่มีกฎหมายจัดตั้งก็จะมีแค่3รายการนะคะที่จะต้องนำมาก็คือสำเนาหนังสือที่แสดงว่าเป็นองค์กรที่มีกฎหมายจัดตั้ง
อืม ครับ
ค่ะ2ก็หนังสือซึ่งแสดงว่าเป็นผู้มีอำนาจทำการแทนองค์กรหรือหนังสือมอบอำนาจนะคะ3ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านและสำเนาบัตรประชาชนค่ะอันนี้ก็คือสว2ทำขอที่จะต้องเตรียมนะคะประกอบ
ครับ ประกอบเอกสารประกอบกับสว2นะครับก็ท่านใดที่ประสงค์จะยื่นนะครับเสนอบุคคลนะครับขั้นตอนแรกตอนนี้เรายังไม่ได้พูดถึงการรับสมัครนะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับมันเป็นขั้นตอนของการลงทะเบียนก่อนถ้าท่านไม่ลงทะเบียนท่านจะเสนอชื่อบุคคลไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ไม่ได้ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นท่านผอ.วิชุดาคุยกับผมนอกรอบมาก่อนหน้านั้นว่าไม่ใช่แค่ไม่ลงทะเบียนนะท่านเอกสารไม่พร้อม
ไม่รับ
ก็ไม่รับลงทะเบียนนะลงทะเบียนไม่ผ่านนะฮะ
ลงค่ะต้อง ขออนุญาตให้นำกลับไปที่บ้านก่อนแล้วก็มาลงทะเบียนใหม่
ครับต้อง
เมื่อเอกสารครบถ้วนถูกต้องนะคะ
ครับ ซึ่งก็มีเวลาอยู่ตั้งแต่วันที่
ค่ะ
15 นะครับตุลาคมถึง
ถึงยี่
24 ตุลาคมนะฮะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยครับทางที่ดีที่สุดนะครับองค์กรต่างๆ
ค่ะ
เตรียมเอกสารให้พร้อมนะครับฟังข้อมูลฟังรายละเอียดที่ท่านผอ.วิชุดาท่านได้ให้ข้อมูลไปว่ามีอะไรบ้างนะครับฟังไม่ทันก็ไปย้อนดูได้นะฮะย้อนดูตามหลังใน
ค่ะ
YouTube ได้นะครับ
ค่ะสามารถก็ดูในเว็บไซต์เราก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะแล้วนอกจากนั้นเราก็เตรียมความพร้อมบุคลากรนะคะสำนักงานกกต.กรุงเทพมหานครเราก็ได้ออกคำสั่งให้มีเจ้าหน้าที่นะคะตั้งแต่รับ
อืม
ลงทะเบียนนะคะแล้วก็ตรวจสอบเอกสารตรวจสอบคุณสมบัติเราก็เตรียมพร้อมนะคะ
ครับ
เจ้าหน้าที่ของเราทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะก็สามารถที่จะมาลงทะเบียนก็จะได้พบกับเจ้าหน้าที่ของเราค่ะ
อืม ครับ
ค่ะ
แน่นอนเลยว่าถ้าขาดเอกสารส่วนไหนหรือไม่พร้อมอะไรปุ๊บติดต่อเจ้าหน้าที่ได้เลย
ได้เลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ของกกต.กทมนะครับพร้อมที่จะให้บริการนะครับ
ค่ะ
ท่านผอ.ครับนอกจากนี้แล้วนะครับในส่วนของ การประสานงานนะครับการที่จะทำงานแบบนี้เนี่ยมันต้องมีการเตรียมการด้านการประสานงานในการเตรียมการลงทะเบียน
ค่ะ
องค์กรแบบนี้มีการประสานงานความร่วมมือกับหน่วยงานไหนบ้างครับท่านผอ.ครับ
ก็เราประสานงานกับสำนักงานเขตทั้ง50สำนักงานเขตนะคะ
อืม
ให้ช่วยประชาสัมพันธ์เรื่องการลงทะเบียนองค์กรด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะค่ะ
ครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่ากกต.กับกระทรวงมหาดไทย กับสำนักงานเขตทำงานร่วมกันมาโดยตลอดนะไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งสสการเลือกสวนะฮะโดยเฉพาะอย่างยิ่งในครั้งนี้เนี่ยในอนาคตข้างหน้าเราจะมีการเปิดรับสมัครเนี่ยเราสมัครที่อำเภอ
ค่ะ ค่ะ
ต่างจังหวัดที่สมัครที่อำเภอแต่ถ้าเป็นกรุงเทพต้องไปสมัครที่สำนักงานเขต
ค่ะ สำนักงานเขตค่ะทั้ง 50 เขต
ครับก็ได้ประสานงานกับหน่วยงานนี้ไว้แล้วเรียบร้อยนะ
ค่ะเรียบร้อยค่ะ
ก็ได้รับความร่วมมืออย่างดีท่านผอ.ครับในส่วนของ องค์กรที่มีคุณสมบัติที่ครบถ้วนไม่ครบถ้วนเนี่ยนะฮะมีมุมมองอะไรที่ท่านผอ.อยากจะบอกให้หลายๆท่านหลายๆองค์กรได้เตรียมไหมครับว่าอย่างเช่นการจะส่งบุคคลคนใดคนหนึ่งเนี่ยนะครับเพื่อมาทำการลงทะเบียนเนี่ยเพื่อมาทำการเสนอชื่อเนี่ยนะฮะ ต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้าง นะฮะ
ก็ สิ่งที่สำคัญก็คือหลักฐานนะคะอย่างที่เรียนไปเมื่อตอนต้นแล้วค่ะ ทั้ง5รายการนะคะ เราจะต้องเตรียมมาให้พร้อม
ครับ
ให้ครบถ้วนนะคะแล้วก็เลือกเพียงกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะคะ
ครับ
ค่ะ แล้วถ้าเราตรวจสอบเอกสารแล้วครบถ้วนถูกต้องเนี่ยทางสำนักงานเราก็จะมีใบรับให้นะคะเรียกว่าสว4ค่ะค่ะ
คือแต่ละองค์กรที่มาทำการลงทะเบียนเสร็จแล้วเนี่ยแต่ละองค์กรจะได้เอกสารเรียกว่าสว4เหรอครับท่านผอ.ครับ
ค่ะ ค่ะ
ไหนมีตัวอย่างให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมดูไหมครับท่านผอ.ครับ
สว 4 เป็นใบรับนะคะ
สว4 แบบฟอร์มนี้ อันนี้คือเป็นการยืนยันว่าท่านลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วท่านจะได้รับใบนี้กลับไปนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อสว 4 ครับ
ได้รับสว 4 ค่ะ
นี่แหละครับเป็นหลักฐานยืนยันว่าท่านจะได้ข้อมูลกลับไปพร้อมกับยืนยันว่าท่านได้ลงทะเบียนเสร็จสรรพเรียบร้อยนะฮะ
ค่ะ
การลงทะเบียนนะฮะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับก็ดูแล้วอาจจะไม่ได้มีความซับซ้อนอะไรมากมายดูแล้วอาจจะเป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับแต่ว่าถ้าท่านไม่นี่ก็ต้องขออนุญาตย้ำอีกครั้งว่าถ้าท่านไม่เตรียมความพร้อมไม่ศึกษาข้อมูลก่อนเนี่ยจะทำให้ท่านเสียเวลานะครับเสียเวลาโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของเอกสารสำคัญที่ท่านผอ.วิชุดาได้ให้ข้อมูลไปนะฮะต้องเตรียมซึ่งสามารถดูก่อนได้ล่วงหน้าด้วย
ค่ะ ค่ะศึกษาล่วงหน้าได้ในเว็บไซต์หรือจะโทรศัพท์มาถามก็ได้นะคะก็ขอให้เบอร์โทรศัพท์นะคะ
ดูได้จากเว็บไซต์ ครับ ครับ
เบอร์ 02 นะคะ 141 8073 03 02 141 8075 และ 02 141 8066 นะคะ
อืม
ทางเจ้าหน้าที่จะให้ข้อมูลเบื้องต้นนะคะ ถ้าจะโทรมาสอบถามก็ยินดีนะคะ
ครับ แล้วช่วงบรรยากาศการเตรียมความพร้อมนี้เป็นยังไงบ้างครับท่านผอ.มีการตื่นตัวมี กระแสของความสนใจเป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านมา
ค่ะก็มีคนมาดาวน์โหลดเอกสารนะคะ แล้วก็มาขอที่สำนักงาน หลายท่านเหมือนกันนะคะ แล้วตอนนี้ก็มีมา
อืม
เอาเอกสารมาให้พิจารณาดูล่วงหน้าก็มีค่ะ มีคนผู้มาสนใจหลาย
ครับ ก็ดูแล้วคึกคัก
ค่ะค่ะ
พอสมควรนะครับเพราะว่าเรื่องนี้คือเป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนก็อาจจะเริ่มต้นเรียนรู้เริ่มต้นสร้างการตื่นตัวก่อนที่เราจะเข้าไปสู่โหมดของการเลือกสสการเลือกสวนะครับสำคัญมากๆเพราะว่าตัวท่านเองก็สามารถเป็นสวได้
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ถ้าองค์กรไม่ส่งชื่อนะคะ เราก็สามารถที่จะส่งตัวเองสมัครด้วยตัวเองก็ได้นะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นก็คือเดี๋ยวเริ่มต้นก่อนเพราะว่าในกระบวนการขั้นตอนของการได้มาซึ่งบุคคลที่องค์กรจะเสนอชื่อก็ต้องมีการประชุมต้องมีการดำเนินการในขั้นขององค์กรถ้าท่านไม่ได้เสนอชื่อไม่ได้ถูกเสนอชื่อด้วยองค์กรก็มาสมัครด้วยตนเอง
ค่ะ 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 ได้ค่ะ
ครับแต่การ
ก็10 กลุ่มเหมือนเช่นเดียวกันค่ะ
ครับครับแต่การสมัครด้วยตนเองนี่ก็จะมีเงื่อนไขมีคุณสมบัติบางอย่างที่กำหนดไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า
ค่ะ
ผมอยากจะลงสมัครผมก็มาเลยนะฮะ
ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดอีกต่างหากนะคะค่ะ
ครับ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายของรายการวันนี้นะครับท่านผอ.อยากจะฝากอยากจะพูดถึงคำแนะนำหรือข้อควรระวังอะไรให้กับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมโดยเฉพาะล่าสุดมานี้เรากำลังอยู่ในช่วงของการดำเนินการลงทะเบียนองค์กรท่านอยากจะฝากหรือเน้นย้ำอะไรกับองค์กรเหล่านั้นบ้างครับ
ค่ะ ก็เน้นย้ำก็คือเรื่องเอกสารหลักฐานที่จะต้องเตรียมมานะคะ เพราะว่าเราไม่อยากให้ท่านเสียเวลานะคะ มาแล้วลงทะเบียนไม่ได้นะคะ ก็เตรียมให้พร้อมนะคะ ทั้ง 5 รายการนะคะ แล้วก็ถ้ามี ความสงสัยประการใดก็สามารถ โทรติดต่อได้ตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ได้ให้ไว้เมื่อตอนต้นนะคะ แล้วก็ย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คือเลือกได้1กลุ่มเท่านั้นนะคะ 10 กลุ่มเราเลือกได้1กลุ่ม รายละเอียดก็ดูในแบบสว2ได้ค่ะ
ครับก็คือ1องค์กรที่จะเสนอชื่อเนี่ยเสนอชื่อได้1กลุ่มนะครับเลือก1กลุ่มที่ท่านคิดว่าเป็นกลุ่มที่ท่านเชี่ยวชาญหรืออยากจะเข้ามาพัฒนาในเรื่องนั้นจริงๆนะครับรักเดียวใจเดียวนะฮะท่านผอ.
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
วิชนาบอกรักเดียวใจเดียวเลือกกลุ่มเดียวนะครับ
ค่ะ
เอาละครับช่วงนี้เดี๋ยวเราไปติดตามสารคดีดีๆจากกกต.กันครับ
รู้ทันเลือกตั้งกับกกต.ตอนปลอดภัยไร้กังวลแจ้งทุจริตเลือกตั้ง การเลือกตั้งเป็นกระบวนการตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยเพื่อให้ได้บุคคลที่ดีมีความสามารถทำหน้าที่บริหารประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้าเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งควรเป็นไปโดยสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม เราทุกคนสามารถช่วยกันทำให้การเลือกตั้งโปร่งใสหากพบปัญหาหรือเบาะแสทุจริตในการเลือกตั้งต้องแจ้งต่อกกต.สำนักงานกกต.จังหวัดหรือผู้ตรวจการเลือกตั้ง
แต่ถ้าพวกเราแจ้งเบาะแสทุจริตของผู้มีอิทธิพล พวกเราอาจจะไม่ปลอดภัย
ไม่ต้องกังวลครับ เพราะทุกเบาะแสที่คุณแจ้งต่อกกต.จะถูกเก็บเป็นความลับ หากเห็นว่าไม่ได้รับความปลอดภัยจากการแจ้งเหตุหรือเบาะแส สามารถร้องขอให้มีการคุ้มครองพยานได้ ซึ่งค่าใช้จ่ายต่างๆ กกต.จะเป็นผู้รับผิดชอบ และเพื่อความเป็นธรรม เจ้าหน้าที่ดำเนินการเลือกตั้งทุกคน จะได้รับการคุ้มครอง หากปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต ขณะที่ผู้เกี่ยวข้องกับการทุจริตเลือกตั้ง หากยอมให้เบาะแสหรือข้อมูลสำคัญของการทุจริตอาจไม่ต้องถูกดำเนินคดี โดยกกต.จะกันไว้เป็นพยานในคดีอาญาหรือคดีที่เกี่ยวกับการทุจริตการเลือกตั้ง ทั้งหมดนี้เพื่อการตัดคนโกงที่หวังผลประโยชน์ส่วนตนออกจากการเลือกตั้งทำให้การเลือกตั้งดำเนินไปโดยสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม และที่สำคัญก็อย่าลืมไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง เลือกคนที่คุณเห็นว่าเป็นคนดีและมีความสามารถนำประเทศไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ร่วมกันมาใช้สิทธิ์ของคุณเพื่อให้การเลือกตั้งครั้งต่อไปเป็นการเลือกตั้งคุณภาพโดยพลเมืองคุณภาพ กกต.สุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรม
เอาละครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมครับที่ผ่านไปนั้นเป็นเรื่องราวของการเตรียมความพร้อม รวมไปถึงบรรยากาศคร่าวๆก่อนนะครับสำหรับการเปิดให้องค์กรที่จะเสนอชื่อบุคคลเพื่อรับเลือกเป็นสวนะครับบุคคลไหนองค์กรไหนที่อยากจะเสนอชื่อบุคคลเหล่านั้นให้มาได้รับการคัดเลือกเป็นสวก็ต้องผ่านกระบวนการนี้ก่อนก็คือการลงทะเบียนนั่นเองครับท่านผอ.วิชุดานะครับท่านก็ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการ แต่เดี๋ยวนะครับสัปดาห์หน้านะครับเราจะเอาบรรยากาศมาให้ดูว่าบรรยากาศการลงทะเบียนตลอดทั้งนะฮะทั้งหมดตั้งแต่วันที่ 15 ตุลาคมถึง 24 ตุลาคมนั้นเป็นยังไงกันบ้างเดี๋ยวเราคงจะได้ติดตามกันนะครับและแน่นอนครับว่ารายการกกต.ทอล์กนะครับก็คงจะมีเรื่องราวดีๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ฟังท่านผู้ชมกันอย่างต่อเนื่องเช่นเคยอย่าลืมนะครับมาติดตามกันเช่นเคยติดตามผ่านรายการวิทยุนะครับทั่วประเทศจากสมาคมสื่อช่อสะอาดกว่า 400 สถานีนะครับแล้วก็ท่านใดที่ติดตามเป็นแฟนรายการจากรายการกกต.ทอล์กนะครับด้วยการดู YouTube นะครับก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube ของสมาคมสื่อช่อสะอาดและ YouTube ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งนะครับก็ยังคงมีมาให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้ติดตามกันเช่นเคยท่านใดมีข้อเสนอแนะก็อย่าลืมนะครับ 021418888 นะครับเรามีข้อมูลดีๆมาแลกเปลี่ยนกันมาพูดคุยกันแล้วก็เรื่องไหนที่จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านก็เสนอมาได้เช่นเคยนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วรายการกกต.ทอล์กผมภูวกร อาบสุวรรณพร้อมด้วยท่านผอ.วิชุดาต้องลาท่านผู้ฟังท่านผู้ชมไปก่อนแล้วครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการกกต.ทอล์กส่งกระจายเสียงผ่านสถานีวิทยุเครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาดจำนวน 421 สถานีพร้อมกันทั่วประเทศทุกเสียงมีสิทธิ์สุจริตและเที่ยงธรรมนำประชาธิปไตยคุณภาพ พบเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับประชาธิปไตยและการเลือกตั้งได้ทุกวันพุธเวลา 19:30 น.ถึง 20 น.สำหรับวันนี้สวัสดีครับ